ใครที่อยากจะถูกหวยรวยเบอร์นะคะ มีเคล็ดลับวิธีการเสริมดวงที่จะได้รับทรัพย์ นี่ก็ใกล้จะถึงวันหวยออกเข้ามาทุกทีแล้วเนาะ ก็ขอนำเสนอเคล็ดวิธีที่จะทำให้เพื่อนๆ อาจถูกหวยกันได้ มันเป็นวิธีที่ง่ายมากๆ แล้วก็สามารถทำกันได้ทุกวันสำหรับนักเสี่ยงโชคห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะ 1 ก็คือวันหวยออกห้ามใส่เสื้อผ้าขาด อีกหนึ่งเคล็ดลับที่บอกว่านี่สำคัญมาก นั่นก็คือการแต่งตัวนั่นเอง วันหวยออกเราควรจะใส่เสื้อผ้าขาดไม่ได้เลยนะคะ เพื่อเป็นการต้อนรับโชคลาภ เรียกทรัพย์ รับสิ่งดีๆ การแต่งตัวที่ดีเหมาะกับวันเสี่ยงโชค แอบมาบอกเคล็ดลับอีกอย่างก็คือว่าการใส่สีมงคลเสริมดวงสำหรับวันนั้นมาใส่ บอกเลยว่าสีเสื้อที่เป็นมงคลเรียกทรัพย์นั้นมีอยู่จริง ใครที่เชื่อเรื่องนี้ต้องลองค่ะ 2. ห้ามพูดคำหยาบในวันหวยออก คิดดี พูดดี ก็เป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งที่ดีนะคะ เชื่อกันว่าคนที่พูดคำหยาบในวันที่ต้องเสี่ยงโชคแบบนี้ ถือเป็นการขัดลาภนั่นเอง ใครอยากถูกหวยรวยเลขก็ต้องเริ่มจากจุดนี้ก่อนเลย ยิ่งจะเป็นวันหวยออกแล้วนะ เช้าเนี่ยขึ้นมาตื่นขึ้นมานี่นะคะ คิดบวกเอาไว้ก่อนเลย พูดแต่สิ่งที่ดีๆ แล้วบอกกับตัวเองว่าเราจะโชคดี ใครจะทักจะว่าอะไรเราก็ยิ้มเอาไว้ก่อน อย่างน้อยอารมณ์เราดีเข้าไว้ จะถูกหรือไม่ถูกไม่เป็นไรนะจ๊ะ 3. ทำความสะอาดบ้านไม่ทิ้งจานชามก่อนหวยออก เริ่มแรกจากคนอยากถูกหวย แนะนำว่าต้องทำความสะอาดบ้านให้สะอาดก่อนนะคะทุกคน เชื่อกันว่าบ้านที่มีความสะอาดเรียบร้อยเป็นระเบียบนั้นน่ะ จะดึงดูดโชคลาภเงินทองเข้ามาหา เริ่มจากที่หน้าบ้านของเราต้องเปิดโลกเรียกทรัพย์รับลม สิ่งที่วางระเกะระกะจัดการเก็บด่วนเลยนะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมล้างจานที่กินแล้วด้วยนะ นอกจากการเตรียมตัวก่อนหวยออกที่ดีแล้ว ยังทำให้บ้านของเราดูสะอาดตาอีก 4. ไฟฟ้าหรือท่อน้ำเสียให้รีบซ่อม ใครที่มีน้ำรั่วน้ำซึมก็เช็คให้ดีนะ เคยได้ยินไหมคะ ความเชื่อที่ว่ามีก๊อกน้ำรั่วไหลในบ้าน ก็เปรียบเสมือนเงินทองรั่วไหลออกจากกระเป๋าตามไปด้วย รีบตรวจเรื่องไฟฟ้าแสงสว่างในบ้านด้วยนะคะ อย่าปล่อยให้ดับมืด เพราะว่าชีวิตคนน่ะจะมืดมนมองไม่เห็นหนทางโชคลาภก็จะไม่เข้ามานั่นเองนะคะ 5. ซื้อลอตเตอรี่กับคนขายอารมณ์ดี ใครเคยได้ยินบ้างคะ การที่ซื้อลอตเตอรี่กับคนที่ขายอารมณ์ดีแล้วน่ะ เหมือนกับว่าเรามองมันผ่านนะ ก็เอ๊ะ ไม่อาจจะเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะใช่ แต่มันก็จะจริงนะ เลขไหนที่เราอยากได้เล็งไว้เลย เราซื้อกับพ่อค้าแม่ค้าที่อารมณ์ดี 6. เก็บสลากกินแบ่งให้ดี อย่าให้ยับหรือขาด พอเราได้เลขที่เราถูกใจแล้วพยายามเก็บให้มันอยู่ในสภาพที่ดีตลอด เพื่อถึงเวลาที่ถูกมาแล้วจะได้ไม่มีอะไรผิดพลาดภายใน และที่สำคัญอย่าลืมเขียนชื่อลงลายลักษณ์อักษรเอาไว้ที่หลังลอตเตอรี่ด้วยนะ เพราะถ้าถูกรางวัลที่1ขึ้นมาจะได้มั่นใจว่าเป็นของเราแน่นอน 7. ทำบุญขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ข้อนี้ก็ขาดไม่ได้เลยนะจ๊ะ บอกเลยว่าสำคัญสุด วันหวยออกสายมูยืนหนึ่งต้องไม่พลาดแน่นอน ใครจะไหว้ใครจะบน ใครอยากจะไหว้เทพเจ้าองค์ไหนก็เชิญตามสบายเลยนะคะ มันเป็นเรื่องของดวงและความเชื่อค่ะ 8. ทำความสะอาดหิ้งพระ การทำความสะอาดหิ้งพระทุกวันหรือก่อนวันหวยออก 3 วันจะทำให้ท่านมีโชคได้ เนื่องจากความไม่สดใสของตัวพระจะทำให้บดบังโชคลาภเข้าบ้านได้ เมื่อพระท่านสดใสสิ่งดีๆก็จะเข้าโชคลาภก็จะมีจ้า 9. ถวายน้ำพระทุกวันหรือทุกวันพระ จะช่วยให้ผู้ที่ขาดแคลนเกิดโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา เงินทองไม่ขาดมือชีวิตมีแต่ความราบรื่นเหมือนสายน้ำ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ รู้อย่างนี้แล้วนะคะ ก็นำไปปรับใช้กันนะเพื่อนๆ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Pupe Signature ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ปูเป้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ